พอเข้ามาเราจะเหมือนเป็นจุกเติมลมเล็กๆเนี่ยครับเป็นวาล์วเนี่ยกดเข้าไปได้เลยนะครับเราก็โยกสายอัดได้เลยนะครับ เนี่ยครับเวลาที่เราอัดนะเราอัดมาแค่จารบีให้มันออกมาขอบๆแค่นี้พอนะ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะ วิธีการนะครับอัดจารบีเพลากลางรถกระบะนะนะครับส่วนรถที่ผมเอามาใช้เป็นต้นแบบอันนี้นะครับจะเป็น รถโตโยต้า Revo นะครับผมนะครับซึ่งกระบะเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเพลากลางอยู่เอาไว้ขับข้างหลังถูกไหมฮะนะครับมันก็จะมีจุดที่เป็นข้อต่อนะและสามารถอัดจารบีได้นะครับระยะทางนะครับที่ เหมาะสมกับการบำรุงรักษานะครับในการอัดจารบีเพลานะครับผมเพลาขับหลังเนี่ยหรือว่าเพลากลางตรงนี้นะนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่ไม่เคยอัดจารบีมาก่อนเลยนะนะครับหมายถึงว่าลืมว่าลืมบำรุงในส่วนของตรงนี้ไปนะครับเวลาเราขับนะครับเวลาที่เราเข้าเกียร์เนี่ยบางทีมันจะมีอาการก็คือมันจะมีเสียงดังตึ้งนะเวลาเราเข้าปกติมันจะเงียบใช่ไหมแต่ว่าพอเวลาเราไม่ได้อัดจารบีนานๆจารบีมันแห้งอ่ะเวลาเราเข้าเกียร์ถอยอ่ะนะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้เหมือนรถผมเนี้ยมันจะมีเสียงนะเหมือนตึกอ่ะ มันจะแบบดังสะเทือนขึ้นมาเลยนะครับผมนะครับถ้าอัดจารบีไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะช่วยลดอาการตรงนี้ไปได้ด้วยนะนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวหัวกะโหลกเพลาเนี่ยมันไม่สึกหรอนะครับผมนะครับแล้วก็จะใช้งานได้ยาวนานนะครับผมนะครับซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำการอัดจารบีเองนะแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าใช้อะไรบ้างนะครับทำยังไงนะนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมในคลิปนี้นะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของอุปกรณ์ก่อนนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับผมครับอุปกรณ์นะครับที่ผมต้องใช้ในการอัดจารบีครั้งนี้หลักๆเลยนะครับจะเป็นกระบอกอัดจารบีอันนี้นะ กระบอกอัดจารบีเนี้ยก็คือแค่สองร้อยซีซีนะครับเวลาเราไปเลือกซื้อเนี่ยเราสามารถเลือกซื้อหลาย ขนาดได้นะคือมันจะมีขนาดเล็กกลางใหญ่นะเราก็สามารถไปเลือกได้ตามความเหมาะสมนะแต่นั่นคือผมใช้เฉพาะรถผมเองนะผมก็เลยซื้อแค่นี้ก็พอนะครับสองร้อยซีซีนะนะครับแล้วเขาก็จะมีแถมหัวเติมมาให้นะที่เป็นหัวอัดแบบสายอ่อนแบบนี้ นะครับแล้วก็เป็นสายที่เป็นหัวแข็งแบบนี้นะครับก็เลือกเอาตามความเหมาะสมนะถ้าสายอ่อนเนี่ยมันก็จะเข้าตามจุดอะไรได้ง่ายกว่านะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของจระบีจระบีผมใช้เป็นตัวนี้นะ จระบีของโตต้านะครับนี่นะเบิกศูนย์มานะครับกระป๋องนึงก็สองร้อยนะประมาณนี้นะครับผมนะครับนี่ จะเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับผมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกถุงมือพวกเช็ดชู่เอาไว้เช็ดแค่นั้นเองนะครับมีแค่นี้หลักๆใช้แค่นี้จริงๆนะครับผมครับต่อมาในส่วนของวิธีใช้กระบอกนะครับผมนะครับก็ให้เราทำการดึงตรงนี้กันนะนะครับ ดึงก้านมันเนี่ยนะครับให้มันมาค้ำไว้ที่ตัวปลายด้ามแบบนี้ก่อนนะนะครับแล้วเราก็หมุนกระบอกนะ เพื่อทำการเติมจระบีเข้าไปนะครับ นี่นะครับแบบนี้ นะครับเนี่ยนะครับหมุนออกมาเป็นแบบนี้นะแล้วเราก็เอามือปาดจระบีเข้าไปก็ได้หรือว่าจะใช้เป็น หลอดสลิงก็ได้นะครับดูดนะครับผมนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะเอาสะดวกแบบไหนก็ได้นะครับผมนะครับแล้วก็ อัดจระบีเข้าไปนะ นะครับเนี่ยปาดพอใช้นะครับไม่ต้องเยอะมากนะเดี๋ยวมันจะเหลือนะครับ เพราะว่ามันอัดนิดเดียวเองนะเวลามันอัดเข้าไปในหัวกะโหลกเพลาครับ เนี่ยครับ ก็ปาดเข้าไปในกระบอกแล้วก็ปิดฝาได้เลยนะครับ นี่ครับแล้วเราก็พอเราปาดจารบีเข้าไปในกระบอกเสร็จนะครับผมนะครับเราก็ สามารถที่จะปิดฝากระบอกอัดได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะต้องปิดให้แน่นนิดนึงนะครับนี่นะ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะก็คือก่อนที่เราจะอัดนะครับผมนะครับเราต้องทำการไล่ อากาศในสายก่อนนะโดยการที่เราจะกด ตัวกระบอกอัดให้จารบีมันออกมาที่หัวนิดนึงก่อนนะครับแล้วค่อยเอาไปจุ๊บที่ตัวหัวเติมจารบีนะครับ ครับตอนนี้จารบีออกมาแล้วนะที่ปลายสายอย่างนี้นะครับเนี่ยอยู่ที่เช็ดชู่แล้วนะครับเราก็พอได้เลยนะแค่นี้นะครับแล้วเราก็พร้อมที่จะเอาไปอัดแล้วนะครับพอถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยเวลาเราอัดเสร็จเข้าไปนะมันจะเอาอากาศเข้าไปนะครับผม ครับอันนี้เป็นเพลากลางนะครับเนี่ยครับจุดอัดจารบีมันจะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยระหว่างหัวกะโหลกเพลานะครับเนี่ย เรามองเข้ามาเราจะเหมือนเป็นจุกเติมลมเล็กๆเนี่ยครับเป็นวาล์วเนี่ยนะครับเวลาเราเติมเราต้องเติมเข้าไปที่จุดนี้นะนะครับซึ่งรถกระบะเนี่ยมันจะมีสามจุดนะก็คือมีต้นเพลาตรงนี้นะแล้วก็มีกลางเพลาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีนะเนี่ยครับจะอยู่ตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับ เนี่ยอันนี้นะครับ แล้วก็จะมีปลายเพลานะครับซึ่งหัวเติมก็จะเหมือนกันนะ เนี่ยครับตรงนี้นะเนี่ยครับ มันจะเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยมันจะมีจุดเติมอยู่นะ นะครับอย่างของผมเนี่ยก็คือทุกครั้งที่ผมเอารถเข้าบ้านนะครับแล้วผมจะทำการเติมหรือว่าจารบีนะครับผมก็จะมุดมาดูก่อนนะว่าไอตัว วาล์วเติมตรงนี้นะมันอยู่ตำแหน่งที่เราเติมได้หรือเปล่านะครับพอเติมได้ปุ๊บวันนั้นนะผมค่อยเติมนะคือมันไม่จำเป็นต้องเติมเดี๋ยวนั้นนะนะครับเอาที่แบบวันที่มันขับรถเข้าบ้านแล้วแบบหมุนมาจังหวะพอดีจอดอย่างเงี้ยนะครับรถผมรถผมไม่ได้ขยับนะ อันนี้คือผมจอดแล้วมันพอดีจังหวะนี้เลยวันนี้ผมก็เลยมาอัดนะครับผมนะครับซึ่งรถผมตอนนี้วิ่งได้ไปสี่หมื่นแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาอัดเป็นครั้งที่สองนะครับนี่นะ ตรงนี้นะครับถ้าใครไม่อัดเลยนานๆนะไอหัวเนี้ย หัวบอลข้างในที่เป็นวาล์วเนี่ยมันจะตายนะครับแล้วมันจะอัดยากนะครับ นะครับเพราะฉะนั้น สองหมื่นโลก็ควรจะอัดสักทีนะครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะอัดแล้วนะนะครับตอนนี้อยู่ที่ใต้ท้องรถแล้วนะครับผมจะเริ่มอัดจากจุดตรงนี้ก่อนจุดแรกนะครับเวลาเราอัดนะครับอัดให้จารบีมันปลิ้นออกมานะที่ขอบของหัวกะโหลกเพลานะประมาณนึงนะแล้วเราก็พอนะครับไม่ใช่อัดจนมันเยอะเวอร์ออกมาหมดนะครับผมเพราะเพราะว่าเราอัดเพื่อที่จะไม่ให้จารบีข้างในมันแห้งเท่านั้นนะครับผมนะครับ เวลาใส่ก็คือสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับกดเข้าไปได้เลยนะ เนี่ยถ้าถ้าใส่เป็นหัวแบบนี้มันจะง่ายกว่านะครับ ถ้าใส่เป็นหัวแบบเป็นข้องออย่างเงี้ยนะครับมันจะอัดง่ายนะแค่นี้ครับแล้วเราก็โยกได้เลยครับเราก็โยกใส่อัดได้เลยนะครับ นะครับตอนนี้จารบีเริ่มออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราอัดอีกนิดนึงนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ นะครับ แค่นี้นะครับพอแล้วนะครับแล้วเราก็ดึงหัวออกหัวอัดออกนะครับเนี่ยอันนี้อัดเสร็จแล้วนะครับหนึ่งข้างนะ เนี่ยครับเวลาที่เราอัดนะเราอัดมาแค่จารบีให้มันออกมาขอบๆแค่นี้พอนะแล้วเดี๋ยวเราเช็ดเก็บนะครับ ไม่ให้มันเลอะนะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราขับมันจะเหวี่ยงไปติดตามตัวถังรถนะครับผมนะครับไม่ต้องอัดจนมันเยิ้มนะอัดแค่นี้พอนะครับนะครับก็คือพอแล้วนิดเดียวนะครับเนี่ยแค่นี้พอนะครับผม นะครับแล้วก็ไปทำอย่างเงี้ยอีกสองจุดนะนะครับ ครับตอนนี้ก็อัดเสร็จแล้วนะเราก็ทำการเช็ดได้เลยนะครับ เอาผ้าก็ได้นะนะครับมาเช็ดเอาน้ำมันที่มันเยิ้มออกมานะออกนะครับผมนะครับ ไม่ให้มันเยิ้มออกมาเยอะเกินนะครับผมนะครับเนี่ยมันก็จะมีน้ำมันเยิ้มออกมาเนาะนะครับเราก็สามารถเช็ดได้เลยนะ ใช้เป็นผ้าเก่าๆก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ เช็ดได้เลยนะ เช็ดสักหน่อยเพราะเดี๋ยวมันกระเด็นนะครับเวลาเราอัดถ้าเราอัดเยอะไปมันเหวี่ยงแล้วมันกระเด็นเนาะ นี่ครับตอนนี้อัดเสร็จแล้วนะข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ผมก็ทำความสะอาดไอ้ส่วนที่มันเกินออกมาแล้วนะจะเห็นว่าเนี่ยมันก็สะอาดนะครับถ้าเป็นสะอาดอย่างเงี้ยเวลาเราอัดเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะไม่เหวี่ยงไปโดนตัว body รถนะนะครับนี่แค่นี้ครับเสร็จแล้วเราก็ไปอัดอีกสองหัวนะนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราอัดอีกสองหัวนะครับตรงนี้ได้เลยนะนะครับ ทำเหมือนเดิมครับเอาตัวอัดจารบีเนี่ยใส่เข้าไปนะนะครับ กดเข้าไปเลยได้เลยนะครับแค่นี้เองนะครับกดเข้าไป ตอนนี้ไม่หลุดแล้วนะแล้วเราก็เริ่มบีบจารบีได้เลยนะครับ นะครับ กด กระป๋องอัดได้เลยนะครับผมนะครับ นะมันเริ่มมีเสียงแล้วนะครับมันจะมีเสียงเหมือนอะไรปิ้นออกมานะนะครับตรงบริเวณตรง เพลานะครับนี่ออกมาแล้วนะครับนิดนึงนะ อ่าเนี่ยครับ ตรงนี้แห้งเลยนะจระบีอันกลางนี่ของผมแห้งเลยนะครับ อ่ะ เนี่ยครับเห็นไหมออกมาแล้วนะผมจะอัดแค่นี้พอครับ เนี่ยนะครับอันนี้เป็นเพลากลางนะนะครับจะสังเกตได้ว่าผมก็อัดมาให้มันปิ้นออกมานิดเดียวนะไม่เยอะนะครับนี่เห็นไหม นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะเช็ดออกเหมือนกันนะ นะครับที่ผมสังเกตคืออันเนี้ยไอไออันเนี้ยเวลาอัดอ่ะคือจระบีหายไปเยอะเลยนะครับ เนี่ยนะแต่ตัวเพลา ต้นเพลานะครับเมื่อกี้ที่อัดไปอันแรกเนี่ยมันยังไม่ ยังไม่อัดเยอะแบบนี้นะเอ่อส่วนเพลากลางเนี่ยผมอัดไปประมาณ ห้าหก ทีได้นะ นะครับกว่ามันจะปิ้นออกมาแบบนี้นะนะครับแค่นี้ก็พอครับแล้วก็เดี๋ยวเสร็จอันนี้ปุ๊บก็ทำความสะอาดแล้วก็ไปอัดเพลา ข้างหลังตรงนู้นต่อนะครับตรงนู้นตรงนู้นนะครับตรงข้างหลังต่อ อัดไม่ยากนะครับอัดง่ายนะ แต่จะต้องมุดนิดหนึ่งผมเป็นรถตัวสูงนะครับ โตต้าตัวสูงเนาะนะครับ ครับส่วนอันนี้นะก็เป็น ภาวะสุดท้ายแล้วนะครับผมนะครับ ของผมมันจะเป็นโตต้าตัวยกสูงนะมันจะไม่ต้องใช้แม่แรงนะคือผมมุดเข้ามาอัดได้เลยนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมใส่จุ๊บเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นะครับแค่นี้นะครับแล้วเราก็กดอัดจาระบีเข้าไปได้เลยนะครับ ครับ นะครับ อัดเข้าไปได้เลยนะครับอันนี้ครั้งที่หนึ่งนะ นะครับ นะครับครั้งที่สองนะครับ ยังไม่ออกนะ นะครับ ครั้งที่สามมาครั้งที่สามนี่เริ่มเห็นจระบีออกมาแล้วนะครับ นะครับเราอัดไปอีกนิดนึงนะครับนี่สามแล้วนะครับ ครั้งที่สี่ครับ นะครับ ครั้งที่ห้านะครับผมอัดห้าครั้งพอนะครับแค่นี้พอเลยนะครับ นะครับแค่นี้นะครับ แล้วเราก็ทำความสะอาดได้เลยนะ เหมือนเดิมนะครับ เอาผ้าที่ไม่ใช้แล้วนะนะครับ มาเช็ดน้ำมันออกนะครับนะครับ ถ้าเราไม่เช็ดมันก็ได้แหละ แต่มันจะเลอะเทอะครับ เวลาที่แบบเราขับอ่ะ มันก็จะเหวี่ยงเต็มช่วงล่างไปหมดนะครับ เนี่ยวันนี้เป็นเพลา ด้านหลังสุดตัวสุดท้ายนะครับ เนี่ย อันนี้คือผมอัดเสร็จแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดแล้วนะครับผมนะครับ เนี่ยนะครับ เวลาเราอัดเสร็จแล้วเราควรจะทำความสะอาดแบบนี้นะนะครับ เพื่อให้จารบีเนี่ยมันไม่กระเด็นไปถูกติดใต้ท้องรถเวลาเราขับนะครับ เพลาตัวริมเนี่ยกับเพลาตัวกลางเนี่ยผมอัดไปประมาณ ห้าถึงหก ปั๊มได้นะครับผม ส่วนเพลาข้างหน้าเนี่ยผมอัดประมาณสี่ปั๊มมันก็ออกมาแล้วนะ เราจะก็จะทราบได้เลยนะครับ ว่าไอ้จารบีเนี่ยมันหายไปพอสมควรเลยนะนะครับ มันถึงต้องอัดเยอะขนาดนี้นะครับผมนะครับ แค่นี้เองเสร็จแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็อัดเสร็จแล้วนะนะครับ รถกระบะเนี่ยนะครับ มันก็จะมีประมาณสามจุดนะครับ ก็คือมีต้นกลางแล้วก็ปลายเหมือนของรถผมแบบนี้นะครับผมนะครับ เพราะว่ารถผมนี่เป็นยก ยกสูงนะ มันก็มุดง่ายนะครับ ถ้ารถเพื่อนๆที่เป็นโหลด เป็นรถโหลด หรือว่าเป็นรถทรงเตี้ยนะครับ ก็ต้องอาจจะต้องยกแม่แรงช่วยนิดนึงนะครับผม หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาวิธีอัดจารบีเพลากลางนะ มันอัดง่ายมากเลยนะนะครับ ก็ สองหมื่นโลอ่ะนะครับ อัดทีหนึ่งนะครับ แล้วมันใช้จารบีแบบน้อยมากนะครับ อัดต่อหนึ่งหัวเพลาเนี่ย มันอัดประมาณเต็มที่เลยผมให้หก หกครั้งนะครับ ยกเว้นว่าเราจะอัด แบบจนน้ำมันเก่าออกมาหมดเลยก็ได้นะ แต่นี่คือผมไม่ได้อัดจนเปลี่ยนหมดนะครับ ก็คืออัดเติมเข้าไปในระบบให้มันไม่ขาดไม่พร่องนะครับผมนะครับ เวลาเราขับมันจะได้ลดเสียง แล้วก็ลดการสึกหรอของหัวเพลาหรือว่าหัวบอลจอยข้างในนะครับผมนะครับ เพราะไม่งั้นถ้ามันเสียขึ้นมาเดี๋ยวโดนยกเส้นหรือว่ายกเปลี่ยนหัว เอ่อเพลาใหม่มันจะแพงนะครับผมนะครับ ก็อยากให้ดูแลตามระยะทางนะครับผมประมาณนี้นะนะครับ ก็ลองดูครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไปแล้วสวัสดีครับ